กูไม่อยากเล่นเกมนี้แล้ว
<laughs>
ไปไปไอ้เหี้ยฟาร์มนานก็เท่านั้นเว้ยไอ้เหี้ย
กระโดดได้โดนเลยนะ
เออ
จ่ามันไม่โดดละจ่า
เกิดอะไรขึ้น อ๋อ
ฟาร์มนานเราไม่ได้เลยเลยอะ
เฮ้ย นี่บ้านเกิดกูเลยนี่ ชำนาญมากแบบเนี้ย
ไม่เห็นกูเฉยเลยไอ้สัตว์เปิดมาเกมนี่
โอ้ตีเดียวเองลงฝั่งนู้น ไหว
เปิดกูคนเดียว
สามสามเท่ากันสามสามเท่ากัน
คนเดียวก็พอนะ
อ่าโอเคกูปล่อยมันไปเลยนะ
เออ
รอดูรอดู
จำได้ไหมที่อีลิงเกลไอ้เหี้ยที่เดียวอ่ะ
รอชมผลงาน
พวกมึงจำกัน พวกมึงจำกันไม่ได้เอาไว้ไอ้เหี้ย
เอาหัวเรานั้นกูวิ่งไปเจอตีนไงเฮ้ยมันไม่ทันให้กูตั้งตัวไงเดี๋ยวกูตั้งการดไม่ทันอ่ะมันต่อยฮุกมาแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยปืนอยู่ไหนหมดวะ
ไม่มีสโคปดีๆให้กูเลยเลย
ยอดปืนกล
คูณสี่ก็ได้ไหมสัตว์พร้อมละ คูณสี่สเปรย์ มากูลุยเลย เอาจริงเลยนะเอาโหดเลยนะรอบนี้
อืมเอาจริง
หมดเลยหมดเลย เอาเลยพี่สู้ได้
โอ้โหตอนนี้เยอะโหตอนไหนอะ
เด้ เอาโฮโลดีกว่าไอ้เหี้ยคูณสี่เดี๋ยวแม่งเขาร้องอ่ะเดี๋ยวแม่งแจ้งแบนกู เขาจะบอกว่ายิงเวอร์เกิน
เฮ้ย ตัวไหนยิงวะ
เฮ้ยหลังหลังหลังน้อง
แม่งมาไหนวะไอ้เหี้ย มันก็วิ่งไปเล่นเราเหมือนกัน
นี่ทำไมมันอยู่ทุกทิศทุกทางเลยวะ
นี่มันก็วิ่งไปเล่นเราเหมือนกัน เราจะวิ่งไปเล่นมันแต่มันวิ่งมาเกินครึ่งทางแล้วทางที่เราจะมาเล่นมันมาเล่นเราอะ
เย้ย <laughs> ตีเดียวยังเอาไว้ลงเลยสัส
ภาพเดิมไอ้เหี้ย
ภาพเดิมเลยสัส
แล้วดูยิงแล้วดูยิงไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
เอาไปคนละครึ่งตัว
เอามาบอกกันแม่งยังไม่ตายเลยเหี้ย damage
เยคิโมเขาไปเยอะซะด้วยไอ้สัสโอ้แบบเฮียนี่อีกแล้ว ตรงไหนดีวะ
ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลย
มา
จริงๆเราเป็นเจ้าโกดังเนี่ยวะ
เออรอบนี้เอาจริงนะยึดบูทแคมป์นะ
เราชนะในโกดังเราชนะในโกดังเท่ากับเราแชมป์
เออ
ได้ใครจะครองผู้แคบก็ครองไป ขอแค่กูดังก็พอ
เออ
ชัยชนะมันเริ่มจากจุดเล็กๆเว้ยไอ้เหี้ย
จริงเนี่ยคนพากันโดดละรู้ว่าพวกกูจะลงโกดังแม่งพากันกลัวไอ้เหี้ย
อืม นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดไมค์บอกกัน
เออ
ก็เปิดไมค์พูดว่าเออกูกูลงโกดังนะแม่งเหี้ยโหดจนหายหมด
<laughs> มันกลัวเราไอ้เหี้ย
เออ
เนี่ยเชื่อกูดิลงโกดังไปไม่มีใครสักตัวถึงแม้มีแม่งก็ตายอยู่ดีอ่ะการันตีตายอ่ะ
มันรู้ไงมันแค่อยากลองของเฉยๆไม่อยากรู้ว่ามันจะตายด้วยวิธีไหน
นั่นเด้ เอาง่ายๆมามึงพวกมึงมาโกดังคือชีวิตพวกมึงจบอ่ะแค่นั้นเลย กูเนี่ยมันเจ้าแห่งโกดังไอ้น้อง
มันเห็นสีลมกันแล้วมันเริ่มกลัวแล้ว
เออมันหนีละ
กูเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองไอ้เหี้ย
อุ้ยมันเยอะวะ
ไม่เป็นไร
เริ่มไม่มั่นใจในตัวเองแล้ว
เราไหวสัตว์เราไหว เนี่ยมึงลงไปเอาปืนไปยิงมันเนี่ยเออไหวเชื่อกู
กูเพื่อ
กด
โอ้ย
โอ้ ได้ปืนละกูได้ปืนละ โกดังมีไหมพา
อะไรก็ตอบว่าไม่มี
อีเจ้าโกดังกูไปตีแรกเลยไอ้สัตว์
เร็วกว่ารอบเร็วกว่ารอบที่แล้วอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหมึงพากันยิงเลยเนี่ย
ไม่มึงมึงต้องเข้าใจกูเว้ยกูดังที่กูลงไปอะมันมีตั้งหกตัวเลยนะเว้ยตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์
อะไรอ่อนให้
คอนทองไงไอ้เหี้ย
รอบนี้กูเอาจริง
เร็วกว่ารอบที่แล้วอีกไอ้เหี้ย
เฮียตอนเฮียตี้ชนตี้รอบแรกกูยังนานกว่านี้ไอ้สัตว์
เรากดแบบที่สี่แล้วไงเหี้ยแบบแรกที่เราตายเลยยังไม่จบเลย
ไหนเรามีลงไหน
ไปลงรถห้องได้หว่าลงห้องได้เล่น
เออรถฮอกน้ำเจ้าแห่งรถฮอกไง
อืม เกี้กูดังมันยังไม่ใช่เท่าไหร่
กูดังเมื่อกี้นี้ปล่อยปล่อยให้พวกแรงงานทาสทำไปเนาะ
อืม
ปล่อยมันพวกมันไปเราเจ้าเราเราเจ้านายไงอยู่จุดสูงสุด
ของจริงลงเมืองดีกว่า ของจริงก็ลงเมืองกันเนี่ย
เออ
กูจริงๆอะกูกูอยากจะบอกคนมึงอยู่แล้วว่าจริงๆให้ลงไปตายเลยเพราะกูไม่อยากเล่นแบบนั้นไปกดแบบใหม่มากกว่า
เออ
ไม่คิดว่ามึงจะรู้ใจกูขนาดนี้เหี้ย
ลุยแล้ว
เนี่ยพร้อมใจกันตายเลยอ่ะ ไปไหนเวลาไม่ถึงห้าสิบนาทีอ่ะเอ้ยห้าสิบวิอ่ะ หมดทีม
เฮียลงลงไปเมื่อกี้ถึงครึ่งนาทีหรือเปล่ากันไอ้สัตว์มารอบนี้กูจริง กูทำคีย์บอร์ดเอียงละพร้อมเล่นจัดเลย
อืม
เมื่อกี้นี้คีย์บอร์ดยังตรงนะ
จบเกมนี้นะ ถ้าถ้าถ้าผลคะแนนยังไม่ดีขึ้นเดี๋ยวกูจะกลับไปเล่นฟีฟ่าละ
เนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนเราได้ยิง เราได้ยิงประมาณแบบ ประมาณ เก้าสิบสี่ตัว เห็นไหมมีไม่กี่ตีเองลงรถฮอก ตัว
เลยรอบๆที่จะท้องแม่งเพียบเลยเฮีย ไอ้สัสกูได้ปะทะยาว
มันลงจากลงมากันหมดวะ นี่แหละเพื่อนไอ้ดีกว่า
เฮ้ยลงมาได้เกาะสามเลยว่ะไอ้เหี้ย
หลังนี้หรือเปล่า
ถือว่าเป็นเป็นโง่เฮงที่ดี
เออมันเห็นกูตายไปไงเนี่ยมันเลยเอามากัน
สี่ละ เออรอดแล้วไอ้ไม่ได้ตาย
มีบวกสามอยู่ไหม
มึงเชื่ออะไรไหมไอ้เหี้ยมึงเชื่อเรื่องพระเจ้าไอ้สัตว์แม่งมีแต่เกาะสามไม่มีปืนเลยทั้งบ้าน
ก็อาจจะอยากให้มันเป็นแท้งก็ได้นะ
ทุกเกมอ่ะ
ปวดรู้ไว้รอบนี้พี่เอาจริง เจ้าของแห่งรถฮอกมาแล้วไอสัตว์
พวกมึงลำบากกันแหละเฮ้ย ไอ้บ้านหลังนี้มีคน
หลังไหนมากมากมาก
มาละ
ใส่เลยใส่เลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายสอง
กูนี่ของแท้กูมาอย่างพระเอกขี่ม้าขาว
ขออะไรเหี้ย
ไอสัตว์กำลังจะชาร์จบ้านแม่งโดนตัวนอกบ้านชาร์จ
โดนบ้างไว้ไหนสัตว์ กูของแท้กูบอกให้กูของแท้กูของแท้จัด
ขออะไรเหี้ยเนี่ย หมดกำลังใจแล้วไอ้เหี้ย
นี่มันยิงสู้ใครไม่ได้เหรอวะไอ้เหี้ย
ยังไม่ทันได้ยิงด้วยซ้ำอ่ะเอาง่ายๆเลย
กดเออูซี่ไปตรงหน้าต่างมันอ่ะไอ้เหี้ยมันมีช่องเดียวแท้ไอ้เหี้ย
สเปนหมดแม็กยิงโดนสามสิบไอ้สัตว์เผลอโดนแค่เม็ดเดียวไอ้เหี้ยมาจ่ามึงมาแก้ดิมามึงออกมา
ขอเลยขออนุญาต
มามาเกมไทยมา
แค่ไอ้เหี้ยเลยขอเกมไปแล้วกูไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
โอ้เนี่ยมาแก้เนี่ยตาเดียวเชื่อกู
ตาเดียว
เอออีกตาหนึ่งแชมป์
แต่ตาที่แล้วไม่ค่อยมีแววเลยนะ แชมป์อย่างเดียว
บ้าเมื่อกี้นี้ปืนไม่อำนวยความสะดวก
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าไม่ไม่ขอแชมป์อะไรไอ้เหี้ยขอให้ได้สัก ให้ได้สักสองตี้ได้ไหม
เดี๋ยว
ขอแค่นี้เถอะ
เดี๋ยวไป ตั้งใจจริงๆอ่ะ
สองตี้เราต้องเดินไปจุดเล็กๆเว้ย
โอ้โหเมื่อกี้นี้แบบช็อตเมื่อกี้กูโดนแบบบนเขาเสือกไงแม่งเคาะกูฟรีเฮียถ้ากูไม่โดนนะกูบอกให้กูล้างแค้นให้พวกมึงได้หมดอะถึงแม้ว่าเลือดกูจะเหลืออยู่ขีดเดียว
แยกแต่งตัวเลย
เออมึงแต่งตัวมาแบบดีๆดิไอ้ภูมิแบบเอาล่างโหดอะ
ได้หลังโหดเลยเนาะ
เออ
นี่
เออไปลุยพนุ่มใส่สูตร
โอ้ยแบบนี้แหละทำให้เราเป็นแชมป์ได้ไวๆเว้ยเพราะแบบมันเล็ก จบไว
เออนี่ถูก
จุบไปวะ
แบบใหญ่แบบเล็กก็จบไววะปกติเราเล่น
เราจะไม่ถนัดกันนะมั้ง
ไม่รู้วะจำไม่ได้วะ มี map หนึ่งที่เราอยู่นานๆอ่ะไอ้เหี้ย map คอนเทนเนอร์ไอ้เหี้ยนั่นน่ะอยู่นานอยู่
อืม
ยิงเกลอ่ะ
เออ เราไปตายเพราะอะไรวะ เอาคอนเทนเนอร์ อ๋อ
ไม่รู้
ตายมึงนี่ไงมึงโดนมึงโดนคนหนึ่งยิงไง
เออโดนนี้เออโดนพวกไหน
แล้วกูไอ้เหี้ยภูมิโดนสไนยิง ไหนนี่ลงไหน
โดนนี้โดนนี้ไหม โดนนี้
เออ คงจะไม่มีเสียงแบบตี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 ตุ่มใช่ไหมไอ้เหี้ยแบบเขตอันตรายอะไรเงี้ย โดดได้โดดเลยนะ
เราอยู่ไหนอันตราย
มากับตัว
เราอยู่ไหนมันก็อันตรายหมดเลยเพื่อน
ด่านนี้กูเคยเล่นแล้วกูลงไปฟาร์มของไงแล้วแม่งแบบทิ้ง bomb อ่ะกูโดนทิ้ง bomb ใส่อ่ะ โดนคาร์บอมเมืองอ่ะ
โอ้ดูเมืองนั้นเนี่ยคน
กูด้านบนตีเดียวไหวชิว สองตีเนี่ยชิวเนี่ยสองตีพอดีเลย
ไม่ไปสองที่
เฮ้ยเนี่ยภารกิจเลยเนี่ยไอ้เนี่ย
นี่ภารกิจเรา mission complete เลยเนี่ย
นี่
เออเนี่ย
ฆ่าวันนี้
เนี่ยเราลงด้วยกันเนี่ยที่หนึ่งละ
แชมป์แชมป์แชมป์ แชมป์เมืองแชมป์เมือง เราเริ่มจากจุดเล็กก่อนเว้ยเป้าหมายเราอะอย่าไปตั้งจุดหมายใหญ่ไอ้เหี้ย
ใช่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 
ถูกถูกถูก
เออไอ้เหี้ยทำไมบ้านนี้มันไม่มีของเลยวะ
ลุยนะ
ไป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 ยิงก่อนตีนึงไปยิงก่อนตีนึงก่อนที่มันจะได้ของนี่แหละเสียงปืนอะ เอาอยู่ไหนวะ เอาประตูเปิดไม่ได้
ด้านล่างนี่มีตัว
เจอแล้วเจอแล้วนั่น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  ไหนไหนเอาส้มมาส้มมาส้ม เอาบะเอามาส้มมาเอามาส้มมา
ประเด็นนี้
เฮ้ยเพนมันไม่เพนมันไม่สามนาทีเว้ย
เฮ้ย
นั่นน่ะ
เฮ้ย
โอ้โหมึงนี่นี่นี่
เฮ้ย
ลูกสองลูกสองลูกสองระวังลูกสองนี่นะนี่นะ
เฮ้ย เจกู
เฮ้ยตรงนี้เหี้ยตัวนึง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 
โอ้ เอาใหม่เมื่อกี้นี้เราไม่สามัคคีกัน มันต้องเป็นแผนเว้ยมันต้องเป็นระบบ
แล้วมึงตามพวกกูมาก็ตายแล้วไอ้เหี้ยไปโซ่ตัวเดี่ยวเนี่ย
โอ้อย่างน้อยกูเนี่ยยิงน็อกตัวหนึ่งเนี่ย
ชายเดี่ยวอ่ะ
อีกตัวหนึ่งมันมาจากไหนวะเฮียกูไม่ได้ยินเสียงเลย
แบบเมื่อกี้นี้ไม่อยากเล่นมัน มันรู้สึกมันไร้ความเจริญเกินอยากเล่นแบบแมปทะเลทรายอะแต่แม่งไม่มาสักที ว่าถ้าแมปทะเลทรายมากูว่าเราแชมป์จริงนะเว้ย แมปโหดด้วยเด้
แบบเสียง
ลายเครื่องบินยังงี้ลงไหนกันดี
โรงพยาบาลไหมล่ะ
โรงพยาบาลเหรอ
เฮ้ยนี่ไหม บทยัด
ไม่ได้
ว่าเรามีปัญหาแต่การโดดร่มไหมเราโดดร่มไม่แม่นไหม
ต้องหา ต้องหานี่เว้ย เออนี่อาจจะถูกเดี๋ยวไม่มัน ไปเลยแล้วกัน เอาโกดังก่อนนะเรายึดโกดังขวานะโกดังขวาสุด
โอเคฮะ
นี่เราจะวิ่งเลาะ
ยังไงต่อ
เลาะเลาะไปนี่
ได้
โอเค
เนี่ยวิ่งเลาะเลาะไป
นี่กูเริ่มดูแบบไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว
ไม่เป็นไรคนไม่กี่คนเอง
อืม
เราไหว
เกาะกลุ่มกันไว้นะเว้ย
จริงเกาะกลุ่มกันไว้
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันลงกระดังใกล้ใต้ตีนเราเต็มเลยเฮีย เนี่ยได้ปืนอะมันแย่งกันยิงโอ้โหเฮียกว่าจะไปแม่ง ยังไงก็แชมป์อะเอา นี่ไงทอมสันกูขอทอมสันแล้วกัน
เอาก่อน มาเลยกูโดนคนแรกกูถึงคนสุดท้ายไอ้เหี้ย
ได้ปืนแล้วกูได้ปืนแล้วพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
กูไม่พร้อมกูไม่มีปืนไม่มีปืน
พร้อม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 
นี่น่ะไอโฟไอโฟน่ะโอเคไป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 ไอเพชรได้ปืนแล้ว ไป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 ตามกูวาง
มาลุยเลยลุยเลย
ไปตรงไหน
เฮ้ยกูล้างข้างล้าง
ลุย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 
มีคนนี้คนมาส้มมีคน
ไอ้พลทหาร
อุ้ยไม่เห็น
ไอ้พลทหาร ตอนนี้ กูน็อกกูน็อกเอามัน มัน เอามัน
ว่าแล้วพอเหอะขอร้อง
เฮียอะไรวะไอ้สัส แปดสิบสี่ไอ้เหี้ยมันยิงกูแรงอยู่วะปืนที่มันนี้อ่ะ
โอ้โหยิงมันไม่โดนไอ้สุดเล่นยาบกูอะ ไปพอดีกว่า วันนี้คงไม่ใช่วันของเรา
กูไม่เคยเล่นเกมนี้นะแบบเก่ง
ว่าแล้วพอเหอะขอร้อง